สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ แล้วก็น้องพรนะคะ วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาที่โรงแรม Oakwood ศรีราชาค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยากนำเสนอนะคะว่าที่นี่นะคะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วจะเจออะไรบ้าง เมื่อเพื่อนๆเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะ ตู้หนึ่งใบ ซึ่งตู้ใบนี้นะคะ จะมีเตารีดนะคะ แล้วก็ที่รีดผ้าให้ แล้วก็จะมีไฟฉายให้ด้วยนะคะ ถัดออกมาอีกตู้หนึ่งค่ะ ตู้นี้นะคะเพื่อนๆต้องว้าวแน่ๆเลย เพราะว่าเจนนี่ว้าวมากแต่เต้นซักผ้าได้ นี่ซักผ้าได้ค่ะ ที่นี่จะมีเป็นคล้ายๆเหมือน service apartment เนาะที่เพื่อนๆสามารถซักผ้าได้นะคะ แล้วก็สามารถตากระเบียงข้างนอกได้ด้วย หันมาตรงกันข้ามนะคะ ก็จะเป็นครัวเล็กๆนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถผัดหรือทอดได้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าเนาะเตาไฟฟ้าแล้วก็ข้างล่างจะเป็นไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของนะคะนี่ก็จะมีที่เก็บของ แต่ว่าที่นี่นะคะ อุปกรณ์เช่นกระทะจานช้อนนะคะ เพื่อนๆสามารถกดศูนย์ค่ะ แล้วก็ไป แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ว่าต้องการยืมอะไรได้บ้างนะคะ เช่นจานช้อนกระทะอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถยืมได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราชอบมากเลยที่นี่เขามีเครื่องซักผ้าเก๋มาก ถัดจากห้องครัวนะคะ ที่นี่ก็จะมีตู้เย็นให้ค่ะ ตู้เย็นที่นี่ว้าวเช่นกันนะ ก็จะมีตู้เย็นทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อของมาเก็บได้เลยค่ะ ในตู้เย็นนะคะเขาจะมีน้ำบริการให้ทั้งหมดสองขวดนะคะ แล้วก็ฝั่งที่ติดกับตู้เย็นนะคะ ก็จะมีตัว coffee ให้เพื่อนๆทานด้วยนะคะ แล้วก็มีการน้ำร้อนด้วยค่ะ เรามาดูตัวไฮไลท์ที่นี่กันค่ะ ที่นี่ไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งห้องนอนที่นี่จะใหญ่มาก แล้วก็เตียงก็จะเป็นเตียงใหญ่ด้วยเช่นกัน แล้วก็ข้างล่างเพื่อนๆสามารถเก็บของได้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยเก็บของได้ว้าวมาก แล้วก็เตียงที่นี่นะคะ ใช้คำว่าเตียงดูดวิญญาณ เตียงนิ่มมากนะคะ แล้วก็ที่ว้าวอีกเพราะว่าวิวนะคะ จะมีให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ว่าจะเป็นวิวทะเลหรือว่าเป็นวิวภูเขานะคะ อย่างเจนนี่ค่ะ เลือกเป็นวิวภูเขามา เพื่อนๆต้องตกใจแน่ๆเลย เพราะวิวภูเขาที่นี่สวยมาก มองไปทางไหนก็เห็นวิวศรีราชาที่ชัดเจนมาก นี่นี่ขนาดยังไม่ได้แบบว่าเป็นช่วงกลางคืนเลยนะ คือยังเห็นความสวยของที่นี่อ่ะอ๋อ เราจะเห็นแบบว่าวิถีของคนที่ศรีราชานะ เพื่อนๆเราไปดูอีกห้องนึงค่ะ ที่เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่อยู่ในโซนที่เป็นของห้องนอนนะคะอ่าลืมบอกไปในห้องนอนนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้วย แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อไว้ให้บริการเพื่อนๆด้วยค่ะอ่ามีเด็กเข้ามา ใครเอ่ยใครเอ่ยน้องพอมาเลยค่ะน้องพอตรงนี้คือเขาเรียกอะไรคะโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็ในลิ้นชักนะคะก็จะมีตัวที่เป็นไดร์เป่าผมให้เพื่อนๆด้วยเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในห้องน้ำนี่ที่นี่เขาจะแบบว่านี่มีบริการให้เพื่อนๆนะคะก็จะเป็นในตัวแชมพูนะคะที่นี่เขาจะเน้นกลิ่นสปาก็คือกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะส่วนสุขภัณฑ์ห้องน้ำใครชอบแบบว่าสายญี่ปุ่นต้องไม่พลาดนี่เลยค่ะ ที่นี่จะเป็นปุ่มของแบบโซนญี่ปุ่นหมดเลยนะคะก็จะมีสต็อกน้ำน้อยแล้วก็มีแบบเป่าด้วยถ้าเพื่อนๆแบบว่าชอบห้องน้ำที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นน่าจะต้องชื่นชอบมากๆในส่วนของห้องน้ำเขาจะแบ่งไว้เลยค่ะอันนี้ตัว shower นะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวอ่างนะคะที่นี่นะคะมีบริการออนเซ็นด้วยค่ะในออนเซ็นเขานะคะก็จะแบ่งทั้งชายทั้งหญิงนะคะก็เพื่อนๆก่อนใช้บริการนะคะทางเจ้าหน้าที่แนะนำบอกว่าให้เพื่อนๆโทรไปจองคิวก่อนนะเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะมีความ private นิดนึงก็คือว่ารับได้ไม่เกินเจ็ดคนตั้งแต่หกคนถึงเจ็ดคนคือเขาไม่ให้เกินนี้นะคะก็คือจะเป็นรอบๆด้วยรอบหนึ่งก็จะประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะก็จะแบ่งกันเป็นรอบๆก็เขาก็จะบอกว่าเออแบบให้โทรไปจองคิวก่อนเลยนะคะแต่ว่าที่นี่อยากจะบอกว่าในส่วนที่เป็นของออนเซ็นห้องของผู้หญิงอะที่เจนนี่เคยไปอะมันเห็นวิวด้วยนะเห็นวิวแบบเห็นวิวที่ศรีราชาด้วยซึ่งเราไม่ได้เข้าห้องน้ำผู้ชายนะเราก็จะไม่เห็นนะว่าออนเซ็นผู้ชายเป็นยังไงแต่ว่าในส่วนที่เจนนี่ไปอะถ้าเป็นของโซนผู้หญิงอะจะเห็นวิววิวแบบว่าแช่ไปแล้วก็ดูวิวของศรีราชาไปสวยมากอันนี้คือแนะนำเลยนะถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆแล้วก็ส่วนร้านอาหารนะคะที่นี่จะมีร้านอาหารของโรงแรมที่อยู่ข้างล่างเลยตรงล็อบบี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นของด้านบนนะคะก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากนั่งรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ดูวิวไปค่ะแนะนำเลยว่าจองห้องข้างบนนี่ขนาดเจนนี่อยู่ไม่ได้ชั้นข้างบนสุดนะยังเห็นวิวสวยมากเนี่ยเริ่มเปิดไฟละวิวศรีราชาสวยมากนี่ขนาดแบบไม่ได้อยู่ชั้นข้างบนสุดนะคะที่เป็นร้านอาหารของที่นี่นะยังสวยขนาดนี้เลยสวยมากสวยมากอยากให้เพื่อนๆเห็นเลยค่ะในห้องนะคะก็จริงๆแล้วที่นี่เขาจะแบ่งจะแบ่ง สัดส่วนของห้องไว้เลยนี่คือห้องนอนนะคะถัดจากห้องนอนไปจะมีห้องรับแขกซึ่งห้องรับแขกก็จะมีระเบียงเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูระเบียงกันก็คือออกจากห้องนอนนะคะเพื่อนๆก็มาเจอโต๊ะรับประทานอาหารนะคะซึ่งจะเป็นนั่งได้ถึงสามคนนะคะแล้วก็โซฟานั่งดูทีวีเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะแบบว่าเหมือนเราอยู่คอนโดนะคะก็คือจะแบ่งสัดส่วนของห้องที่ชัดเจนมากแล้วก็ส่วนนี้ก็ว้าวเช่นกันเดี๋ยวเราเปิดกันก่อน <laughs> เราต้องเอามันลงเอ๊ะยังไงอ่ะได้ละได้ละโอเค ที่นี่มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่เพื่อนๆต้องชอบแน่เลยค่ะก็คือนั่งแบบว่ากินลมชมวิวกันเลยนะคะที่นี่แบบว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ในตัว แต่ตัวเมืองของศรีราชาเลยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าข้ามถนนไปนะคะ ก็จะเจอสวนสาธารณะที่เรียกว่าสวนสาธารณะเกาะลอย ก็เมื่อกี้เจนนี่ขับผ่านมาก็คือแบบว่าเห็นคนออกกำลังกาย พาเด็กมาเล่นสไลเดอร์ มาวิ่งมาทำกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็นอกจากจะมีที่สวนสาธารณะที่เขาออกกำลังกายนะคะ ตรงเนี้ยร้านอาหารเยอะ ร้านนวดก็เยอะ แอบอ่านราคาคือราคาแบบคนไทยมากเพื่อนๆแบบว่าจับต้องได้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะ ขอนำเสนอเลยค่ะว่าเพื่อนๆมาศรีราชานะคะ อยากมาสัมผัสประสบการณ์ที่แบบว่ามาแช่ออนเซ็นนะ แล้วก็ราคาแบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าราคาแค่นี้แล้วเห็นวิวแบบว่าหลักสิบล้านอย่างเงี้ยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบก็คือโรงแรม Oakwood ที่เจนนี่ชื่นชอบด้วยแน่นอนค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ และน้องพอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบมากเลย Oakwood อ่ะน่ามามากน่ามาใหม่มาก
สูงจัง
สูงจังใช่ป่ะสูงมาก นี่ขนาดไม่ได้อยู่ตึกข้างบนสุดนะยังเห็นวิวขนาดนี้สวยมาก คุ้มมาก คุ้มกับการมามาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องอาหารเช้าแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆเข้ามานะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็จะเจอโซนนี้เลยค่ะเป็นเป็นโซนขนมปังนะคะ ก็จะมีขนมให้เพื่อนๆเลือกมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นพวกครัวซองนะคะ ก็จะมีครัวซองด้วยค่ะ แล้วก็จะมี soft roll นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นของขนมปังไส้กรอกไก่ก็จะมีด้วยเช่นกันดีเลยอันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบนะไอตัว bubble cake เนาะอันนี้ดูน่าทานมากเดี๋ยวลองเราไปลองทานกัน แล้วก็ในส่วนอื่นที่จะมีโซนที่แบบว่าเป็นโซนเบคอนนะคะ ก็จะมีชิ้นใหญ่แล้วก็จะมีไข่ดาวนะคะ แล้วก็ไข่เจียวก็มีแล้วก็ออมเล็ตก็มีแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในอีก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของข้าวต้มอ่าอันนี้เป็นข้าวต้มค่ะ โจ๊กไก่ ส่วนลายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกกิมจินะคะ แล้วก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนของทานเล่นพวกแตงกวาดองนะคะ หัวไชเท้านะคะ แล้วก็อ๋อถั่วเน่าอุ้ยแต่ละที่นี่มีถั่วเน่าด้วยนะคือนัตโตะไม่ค่อยเจอนะ ก็ตัวนี้จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกปลาซาบะย่าง โซนนี้น่าจะเป็นโซนแบบว่าญี่ปุ่นเกาหลีแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นซุปมิโซะค่ะ แล้วก็จะมีไก่ทอดบอนชอนนะไก่ทอดบอนชอน โอ้ my god มีไก่ทอดบอนชอนด้วยนะคะ แล้วก็มีแกงกะหรี่ไก่เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันต่อค่ะ พวกข้าวผัดเนยกระเทียมนะ แล้วก็จะมีไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะมีแฮมหมู ไส้กรอกหมูก็มี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักย่างก็เป็นซีเรียล แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสลัดบาร์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผลไม้ค่ะ ตู้นี้ก็คือเหมือนตู้ผลไม้ นั่นค่ะ
เดิมครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำนะครับ น้ำก็จะมีน้ำองุ่น น้ำแอปเปิ้ล น้ำส้ม น้ำผลไม้ หรือเป็น infused water นะครับ เป็นน้ำหมักผลไม้ แล้วก็น้ำดื่มปกติ อันนี้ก็เป็นอาหารอินเดียอีกแล้วนะครับ นี่เป็นอะไรเนี่ย egg bhurji นี่ aloo paratha ก็เป็นแป้งนะครับ อ๋อ นี่เป็นน้ำส้มด้วย น้ำส้มคั้นนะครับ คั้นเองกับมือคั้นสดๆ นี่เป็นลูก
เขาจะคั้นใส่
อ๋อ ตอนนี้เขาคั้นให้แล้วก็มี
เรานะ
หรือว่าเราจะคั้นเองก็ได้ เดี๋ยวลองดูต่อ อันนี้มีโยเกิร์ต โยเกิร์ตอินเดียอีกแล้ว นี่โอ้โห ซาวิยานะฮะ ไม่แน่ใจคืออะไรนะฮะ นี่คือซาวิยา มาดูใน station ด้านนอก อันนี้เป็นขนมครก นี่ขนมครกนะครับ อันนี้ปาท่องโก๋ครับ ปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่ๆอ่าขนมปังนึ่ง แล้วก็น้ำเต้าหู้ นี่น้ำเต้าหู้ แล้วก็ซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปา อันนี้ก็ยังมีบิงซูให้กดเล่น แล้วก็เพิ่มจากเมื่อคืนก็เป็นโดนัทครับ มีโดนัทวอล มีนักเก็ต มีเฟรนช์ฟรายนะ แล้วอย่างไอศกรีมตอนเด็กก็ยังมีอยู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยเมื่อวานเราไม่ได้พามาดูก็คือจะเป็น Kids Corner สำหรับเด็กมานั่งเล่นได้ถ้าพ่อแม่ที่เออเด็กทานอิ่มแล้วก็มานั่งวาดรูปมานั่งเล่นอะไรตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในห้องอาหารใหญ่โตอลังการไหม เออ แล้วก็มีส่วนของการ ชงกาแฟด้วยตนเองตู้ชงกาแฟเดี๋ยวพ่อไปดูพาไปดูที่หลังครับ